ชื่อออสนะครับ เป็นแอดมิน Skyline สามสาม Thailand ครับครับ เราเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นวัยรุ่น สามสิบสาม มาของน้อยอีเลฟเว่นของก๋อย น้อยอีเลฟเว่นนะครับ ที่เจอที่สนามพีระเซอร์กิต ก็ติดตามมา ก็เลยมีโอกาสครอบครองก็เลยได้ได้ซื้อมาครับ ไอ้ยุคนั้นมันผมมองว่า คนเขาจะจะนิยมแต่สามสองกับสามสี่ ผมว่าสามสามมันเป็นรถที่มีน้อยและอีกอย่างมันเป็นเป็นเป็นรถที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายกว่า ซึ่ง มันก็ได้เรื่องความคุ้มค่า ตอนนั้นความนิยมมันความนิยมมันน้อย ราคาก็เลยเบากว่า คันนี้ ซื้อมาล้านนิดๆเอง สมัยก่อนก็ หา เจอได้น้อยมากนะครับ ก็มาเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็น เขาชอบสามสามสามเหมือนกัน แล้วก็ เขาก็ เล่นแต่สามสามครับ ก็เลยคุยกันมาแล้วก็ถูกทาง พี่โอ๋ชื่อพี่โอ๋รถคันนี้เป็นของพี่ชายเพื่อน เอ่อเพื่อนมีสามสามสองคัน พ่อเขาซื้อให้ คือมีสามสามสีน้ำเงินคันหนึ่งแล้วก็สามสามสีขาว พี่ชายเขาเขาไม่ได้ใช้แล้ว พี่ชายเขาไปขับรถพวกเอ่อ เอ็ม พี วี เพราะในกลุ่มในกลุ่มเขาเพราะฉะนั้นในคันนี้มันก็เลยถูกจอดทิ้งไว้ ในบ้าน สภาพก็คือหนูกัด ชุดไฟขับสี่มีปัญหา แต่ว่าเราเรามีอะไรเยอะ ก็เลยคิดว่าตรงนี้ไม่มีปัญหา ตอนที่ผมซื้อรถคันนี้ ชำระเงินไปเกือบจะหมดแล้วนะ ยังไม่เห็นรถเลย คือถามเพื่อนคำเดียวว่าคันนี้เป็นไงสภาพเป็นไง เพื่อนบอกว่าก็ปกตินะ ไม่มีอะไรแต่ว่าชุดขับสี่โชว์แค่นั้นแหละ ไอเรามองว่าไอชุดขับสี่เนี่ยไม่เกินความสามารถ ก็เลย ซื้อ และ และเพื่อนก็ให้สิ่งดีๆตอบแทนมา ก็คุยกันก็ประมาณประมาณสิบสี่วันผมผมโอนไป เกินครึ่ง หลังจากนั้นก็ ไปเอารถมา ไปเอารถมา โดยเอาคันเก่าอ่ะ ไปฝากเขา เอาคันนี้ไปเข้าไฟแนนซ์ที่เหลือ ก็เลยได้ได้ครอบครอง โชคดีอย่างครับ รถคันนี้จะจะอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เรากลับเดิมมันจะง่าย คันนี้เป็น สามสาม ตัวซีรีส์สาม เป็นรุ่นรุ่นรุ่นท้ายๆของของ สามสาม ครับ อีกประมาณสัก ห้าหกร้อย คันก็จะเป็น สามสี่ แล้ว คันนี้เป็น GTR เกรดครับ ในใน สามสาม เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม เกรด เกรด GTR เกรด V-Spec และเกรด เอ็น วัน ราคาที่ญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณ อันนี้ราคาเยนนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้า GTR เนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ล้านเยน อ่า V-Spec เนี่ย ห้าล้านห้าแสนเยน เอ็น วัน ประมาณ หกล้านห้าแสนเยน อันนี้ไม่ได้รวมตัวพิเศษนะครับ ตัวพิเศษจะมีอูเทคเป็น GTR ของของเครื่อง ยี่สิบหก ที่เป็น GTR รุ่นเดียว รุ่นเดียวที่เป็น สี่ ประตู สามสอง ไม่มี สามสี่ ไม่มี แต่ สามสาม มี อันนี้คือตัวพิเศษ แล้วก็เป็นตัว ยู เค Spec ยู เค Spec ก็ก็น้อยนะ ร้อยสาม คันเอง อยากได้มาก แต่ว่าในไทยไม่มีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ผลิต ร้อยสาม คัน จริงๆ ตัวพิเศษน่าจะมีจะมีอีกคันหนึ่งจะเป็นตัว สี่ร้อย อาร์ สี่ร้อย อาร์ นี่ตัวธงตัวธงของ Skyline สามสาม ข้อพิเศษ สี่ร้อย อาร์ ก็คือปรุงแต่งเครื่องยนต์ให้มีแรงม้าแรงบิดที่ที่สูงกว่า แล้วก็มี body part แล้วก็มี diffuser หน้าหลังเรื่องของ aerodynamic ในใน speed สูงๆจะจะนิ่งกว่า แล้วก็ผลิตน้อย เป้าหมายผลิตร้อยคัน แต่ว่าผลิตได้แค่ สี่สิบสี่ คัน ก็สิ้นสุดสายการผลิต สามสาม เพราะฉะนั้นคนก็มองว่าเป็นรถที่หายากในเกรดระดับเกรด A ลบ เป็นรองตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ Type R คันนี้คันนี้เป็น GTR เกรดครับ แต่ body ที่ได้นี่สภาพสวยเอ่อก็ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นเต้จะเป็นลูกใหญ่ เป็นใช้ระบบไฟฟ้าในการควบคุม อันนั้นความแม่นยำก็จะสูงกว่า โดยใช้ไฟฟ้ากล่องเข้ามาควบคุม การการลื่นไถลคำว่าไอ้ V-Spec ดูง่ายมากเลยครับหนึ่งเลยครับเช็คที่เลขตัวถัง เช็คที่ VIN code เขาจะบอกหมดเลยว่ารถตัวนี้เลขตัวถังนี้เป็นเกรดอะไร เป็นเกรด GTR หรือเกรด V-Spec ผมจะเทียบที่ GTR เครื่อง ยี่สิบหก นะครับ สามสอง สามสาม สามสี่ ถ้าเราให้เลือกขับรถ เอาผมพูดแต่ standard ด้วยกันนะ ถ้าเราให้ขับรถไป
ไปเชียงใหม่ก็ได้เอา
ไปเชียงใหม่อะไกลหน่อย ไอ้คันนี้ สบายสุดครับ ชิวๆเลยครับ เหยียบอัตราเร่งเอย speed เอย แล้วก็มัน มันสะดวกสบายครับ มันไม่เมื่อยครับ ในมันเป็นรถสปอร์ตที่เหมาะกับการใช้งาน ในในในการเดินทาง ผมขับเกือบทุกวันครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว จี ที อาร์ เนี่ยในการเทียบเนี่ย มันต้องพูดถึงความสมบูรณ์ของรถเป็นหลัก คือรถถึงจะขับดีเนี่ย คือเราได้ จี ที อาร์ มาแต่ว่าอุปกรณ์นี่นู่นนี่นั่นขาดหายไป การขับมันก็จะไม่ มันก็จะไม่ดี ไม่ดีเสร็จ การที่เราไปได้รถที่ที่ไม่ดีมาแล้วเราขับ แล้วเราไปบอกว่า จี ที อาร์ ไม่ดีสามสามไม่ดี มันไม่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าเป็นรถที่สมบูรณ์แล้ว ความคิดคุณจะเห็นว่า character ของมันคืออะไร สามสอง character คืออะไร สามสี่คืออะไร
อันนี้ ยังเป็น standard
standard ครับ แต่ top speed โรงงานตามสเปคมันก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ แต่คันนี้ สองร้อยห้าสิบ ก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่อายุก็ แก่แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ผมเห็นเด็กผมเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่ที่อยากได้สามสามมาเยอะนะครับ อยากเห็นเห็นเห็นเยอะ ส่วนใหญ่ก็ความอยากได้เขาจะมองข้ามจุดจุดด้อยต่างๆไป ผมว่าหลักหลักการที่ดีคือหนึ่งเลยครับ คุณต้องซื้อรถที่ถูกกฎหมาย คือคุณขับไปไหนมาไหนได้ตลอด ต่อภาษีต่ออะไรได้ ไม่ต้องระแวงกลัวกลัวโดนยึด อันนี้จุดแรกที่สำคัญคือหนึ่งรถต้องถูกกฎหมาย มีมีสามประเภท จดประกอบ รถประมูลกรมศุลแล้วก็รถ dealer ถูกต้อง นำเข้าถูกต้อง แต่ถ้าพูดถึงความสมบูรณ์ ผมมองเรื่องตัวถังมาอันดับแรก ตัวถังมีตัดมีต่อไหมมีโดนไหมแก้ไขมาเรียบร้อยไหม ไอ้พวกนี้มันมัน มันจะทำให้การขับของเราอะดี มันก็จะมีอีกเรื่องเรื่องความสมบูรณ์ ถ้าคุณได้รถในสภาพ สมบูรณ์มากๆเนี่ย การขับจะดีกว่ารถที่ บูชไม่ดี เครื่องกำลังไม่ดีไม่สมบูรณ์ เสียง เสียงที่เข้ามารำคาญก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มันเกิดจากไอ้ ความความไม่สมบูรณ์ครับ เชิญนะครับ เชิญนะครับ ถามข้อมูลผมได้ตลอด ในเฟซ Skyline อาร์ สามสาม Thailand ขับนะครับ ยินดีครับให้ให้ข้อมูลครับที่ข้อมูลที่เป็นกลาง ข้อมูลที่ถูกต้อง คุณก็ไปเลือกเอาว่า ผมให้ข้อมูลที่ ในด้านบวก ในด้านลบ ในด้านของต่างๆที่เราสนใจ เราก็ไปตัดสินใจเอา คือบางบางท่านก็จะให้ข้อมูลแต่ในด้านดีๆ เพื่อ อาจจะเรื่องของการธุรกิจ ข้อเสียก็ยังไม่บอกอะไรเงี้ย